พออายุ ห้าสิบ เริ่มถึงจุดอิ่มตัวในการใช้ชีวิต จึงลุกขึ้นมาแต่งตัวพาตัวเองออกเดินทางบ้าง เพื่อไปเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้ค่ะ การไม่หยุดพัฒนาตัวเอง และชอบเรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รายรอบตัวเรา จะทำให้เรารู้สึกสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ และจะได้ไม่เป็นอาการซึมเศร้าในวัยเกษียณนะคะ วันนี้เราจะออกเดินทางไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับทุเรียนที่ปลูกจากดินแดนที่เรียกว่าดงดินแดงกันนะคะ โจทย์คือเราอยากจะรู้ว่าทุเรียนที่ปลูกจากดงดินแดง หรือดินภูเขาไฟจะให้รสชาติที่อร่อยขนาดไหน วันนี้เราจะไปชิมทุเรียนที่สวนคำหวานอยู่ที่อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งบ้านเราเองก็จะอยู่ที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาอยู่ห่างจากสวน หกสิบสาม กิโลเมตรค่ะ อำเภอเสิงสางเป็นพื้นที่ที่มีดินแดนที่มีดินสีแดง เป็นดินภูเขาไฟ ซึ่งมีแร่ธาตุอาหารที่ดีในการปลูกพืช ชาวบ้านแถบนี้จึงมีอาชีพเพาะปลูกพืชไร่และพืชสวนเป็นจำนวนมากนะคะ มีอินทผลัม มีอะโวคาโด แล้วก็มีทุเรียน ซึ่งเป็นที่นิยมในการเพาะปลูกปลูกพืชสวนนะคะ พอเดินทางมาถึงอำเภอโชคชัยฟ้าเริ่มมืดฝนตกแรงมาก
ป้าปลูกห้าร้อยต้นเลยนะ
ครับห้าร้อยต้น แต่ว่ามันก็เป็นประมาณสามร้อยแล้วล่ะ
เออ
อืม
มั่วนั่นก็ปลูกแซมปลูกกันมาที่หลังอีกนะครับ ปลูกแค่กันไปอีกแต่ว่าเป็นมันก็ประมาณสามร้อยต้น
การยาว โอ
แต่เงินหลายแล้วเด้อ
้ ปลูกจักปีแล้วนี่
อันนี้เขาปีที่แปดครับแปด
โอ้ปลูกก่อนได้เงินก่อนนะ
บ่เข้าไปอยู่ บ่เข้าไปอยู่ใต้บ่
ทำไมเราเพิ่งรู้
เป็นไงดี อันนั้นได้ครบไหมครับ ตัวนี้ มันนี่สุกแค่ครึ่งลูกหรือว่าสุกเป็นบางภูหรือว่าล้างอันกับว่าสุกเลย ครับ ตัวนี้มันนี่ซอยบงเพียงยาบงกล้วยพวกสับปะรดพวกอย่างมูนี่แหละมาใส่ตัวนี้กันเบิดเป็นฮอร์โมน
เป็นฮอร์โมนเหรอ
ไอ้ ครับ เป็นฮอร์โมนเร่งแก่
เอาอันนี้แล้วเนาะ
อือฮึ
เร่งแก่เร่งสุก
มาแปดเท่าไหร่
คิดคิดต่างของป่าสองหน่วย
อัน ขนาดนั้นครับเอื้นก็ได้แต่ว่า
เหรอ แต่กินได้ใช่ไหม
กินได้
มันเนื้อไก่ฉีกเหรอ
ที่ที่นิ่ม น้อยๆเนี่ย
ได้ได้ อุ้ยอยากกินมีลูกเดียวเหรอ
มีหอมลูกนี่แหละ แม่นครับ นี่แหละว่ามันหอม
อยากกินแกะให้กินเลยได้ไหม
ต้องให้เป็น
<laughs> เดี๋ยวเอาชั่งกิโลแล้วกรีดนั่งกินตรงนี้เลย
เยอะ
ป้าจะเอาแบบ
พาบักทุเรียน และเจ้าของสวนพาเอง เฮาสิเรียนวิชาพาทุเรียน <laughs> ซื้อทุเรียนเพิ่นแล้วเฮาก็ให้เพิ่นพาให้กินพร้อม เนี่ยมืออาชีพมาก แล้วเราไปเบิ่งเราตัดภาพไปที่พวกเฮาพาเอง ว่าแม่นหมาเห็นปลากระป๋อง <laughs> หอมอ่ะ
เป็นหน่วยเลย
โอ้ย
อะโวคาโดเจ้าเป็นหน่วยหรอบ่
มีไหมอะโวคาโดมีไหม
เป็นแน่อยู่ครับ
มีสุกหรือยังอยากกิน
บ่ครับเพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดอันนี้โดยตรงมันก็เลยบ่ปานใดนะครับ
วาย อ๋อคือเราเราโฟกัสที่ทุเรียนมากกว่า
ครับ ตัวนี้มันสิสุกนิ่มเลยครับพี่
อ๋อ
หวาน
โอ้โห
สุกนิ่มจนแบบนั้นเพราะว่ามันสิแบบคาต้น
เกือบเกือบคาปิงใช่ไหม
เดี๋ยวคาปิงอันนี้ไปพ่อแบบตัดไล่ตัดมาแล้วมันจืดนะครับ
โอ้ อ๋อ วิวิวิ
เอาผมไปเบิ่งครับมันสิ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มีลักษณะใดอุ้ย
ว้าย
พี่
ทุเรียนกระโดด
เอาลง
อุ้ย
มันสินิ่ม
อุ้ยตื่นเต้นมากจะได้กินทุเรียนที่สวน อ๋อทำไมกล่องไทยออกมามันบ่สดคือของจริงของจริงสีเข้มเข้ม
แม่นครับ
อุ้ยของจริงสีสวยนะทำไมกล้องไม่ช่วยเลยอ่ะ
ครับ สีที่ไอ้ของผมคือกันสีไทยโฆษณากับเป็นที่ยังบ่
ข้อดีของการกินทุเรียนที่สวนเราจะได้กินทุเรียนที่แก่จัดสุกคาปิงมีอายุการห้อยแขวนอยู่บนต้นมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ วันมีแป้งมากและแป้งจะเปลี่ยนเป็นความหวาน หวานอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เลยนะคะ และทุเรียนที่สุกคาปิงจะให้กลิ่นที่ลึกซึ้งหอมแบบลึกซึ้งกว่าทุเรียนป้ายยาแล้วก็วันนี้เหลือลูกสุดท้ายของสวนที่สุกทานได้สุกมากไปหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะอยากชิม
แต่ว่าผมก็มี มีแต่ปลูกแต่เปลือกแต่นั่นนี่ก็มาวางขายนำแน่ลางคนเขาเอาไปเฮ็ดขนมแต่
อร่อยอ่ะ อือหือ
ก็เอาเอาของไอ้สวนเจ้าของมาวางขายนำมานี่ล่ะไข่ไก่อหย่างมื้อนี้ก็มานี่
หวาน รสชาติอร่อย
แต่ยังซั่นเขาก็ รับ
ดกอ่ะ เอาลูกไหนลูกนี้เหรอ ว้าวลูกไหนดี ใครจะเอาลูกไหน ผู้ใดสิเอาหน่วยใด ผู้ใดสิเอาหน่วยใดเนี่ย มีทั้งหมดห้าร้อยกว่าต้น เธอหลบกล้องหน่อย ห้าร้อยกว่าต้น นี่นะคะตอนนี้อยู่สวน สวนทุเรียนคำหวานเสิงสางค่ะ ค่ะเวลาที่เราซื้อทุเรียนมานะคะควรจะเอาทุเรียนวางไว้บนกระดาษ
สภาพรถเมื่อออกจากดงดินแดง
มีกระดาษรองหรือผ้ารอง อย่าเอาวางไว้บนพื้นปูนโดยตรงนะคะ เพราะว่าธรรมชาติของทุเรียนเขาจะมีความร้อน เราเอาวางไว้เนี่ยเขาจะคายความร้อนออกมา ถ้าเราเอาวางบนพื้นปูนเย็นๆ ช่วงที่เขาคลายความร้อนออกมาน่ะ ส่วนที่ทุเรียนสัมผัสกับพื้นปูน อาจจะทำให้ทุเรียนส่วนนั้นน่ะไม่สุกหรือสุกไม่เสมอกันค่ะเมื่อเราไปเที่ยวสวนทุเรียนเราแจ้งความประสงค์ว่าให้เจ้าของสวนน่ะเลือกทุเรียนที่ลูกโตๆสวยๆเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่เอาแบบว่าอยากได้หน้าแบบว่าเอาหน้าเอาตาประมาณเนี้ยคือขอสุดสักลูกหนึ่งในสวน คือทุเรียนที่เขาตัดมาหลายเข่งมากเลือกสุดได้แค่นี้นะคะแล้วทุเรียนที่หายากคือทุเรียนที่มีห้าภูแล้วก็ต้องภูใหญ่ๆด้วยนะคะลูกใหญ่มีห้าภูแล้วภูจะต้องอ้วนๆด้วยแต่เราได้ได้ดีสุดในในสวนที่เขาตัดมาไว้อะได้แค่นี้นะคะมันมันมีห้าแฉกห้าภูหนึ่งสองสามสี่ห้าเมื่อเราสั่งเขาแบบนั้นเขาเลือกให้ห้าแฉกห้าภูเลยนะคะแต่ว่าเราจะได้ภูอ้วนๆแบบเนี้ยหมดเลยอะไม่มีหายากเพราะว่าในประมาณตันกว่าๆเนี่ยจะเจอสักลูกก็ทำยากนะคะจะเป็นทุเรียนคัดที่แพงอันนี้ก็จะมีอย่างนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่มันมันห้าแฉกก็จริงห้าภูก็จริงแต่ว่าลูกเนี้ยมันมีตำหนิตรงนี้คือจะเอาอ้วนหมดเลยอะแต่ภูนี้น่าจะสวยอยู่ภูนี้ก็น่าจะสวยนะคะจะเอาแบบนี้หมดเลยอะเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆแล้วมีห้าภูอ้วนๆแบบเนี้ยคือทุเรียนคัดแล้วมีราคาแพงหายากสวนหาให้เราไม่ได้นะคะอันนี้คือเมื่อวานเราไปเราได้ดีสุดมาแค่นี้